พาสัมผัส GeForceNOW ระบบ cloud gaming ใหม่จาก NVIDIA ตอนนี้ใช้งานได้แล้วในประเทศไทยนะ iPhone iPad Android ที วี ก็เล่นเกม PC ได้ ของ GeForceNOW นะครับ มันคือระบบ cloud gaming รูปแบบใหม่นะครับ ซึ่งถ้าอธิบายเป็นภาษาชาวบ้านเลยก็คือ การที่เราเช่าเครื่องเล่นเกมคอมพิวเตอร์สเปค อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ ที่เซิร์ฟเวอร์ที่สิงคโปร์ในราคาเดือนละประมาณ สามร้อย บาทนั่นเอง ในปัจจุบันครับเกมคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่เนี่ยใช้ทรัพยากรในการประมวลผลสูงขึ้นนะครับ เราจำเป็นจะต้องเสียตังค์ซื้อเครื่องคอมแรงๆนะครับ เพื่อที่จะสามารถใช้ Ray Tracing ต่างๆได้ทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยราคาแพงมากกว่า ห้าหมื่น บาทด้วยซ้ำนะครับ แต่อันเนี้ยจะเป็นรูปแบบของ Cloud Gaming ครับ Cloud Gaming คืออะไร Cloud Gaming คือระบบที่ทำให้เราสามารถเล่นเกมในรูปแบบของเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์นะครับ เล่นบน iPhone iPad Android ต่างๆนะครับ หรือแม้แต่ Android ที วี ก็สามารถใช้ได้นะครับผมบอกครับการที่เราจะเล่น Cloud Gaming ให้ลื่นนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องมีอินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วขั้นต่ำ สิบห้า เมกขึ้นไปนะครับ ที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือความเร็ว สามร้อย เมกนะครับ ก็สามารถเล่น GeForceNOW แบบ Full เอช ดี ได้ลื่นๆ หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วนะครับ เราก็จะต้องมี Store เกมนะครับ เช่น Steam หรือ Epic Game Store ในการซื้อเกมติดไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าใช้แล้วจะเป็นยังไง เรามาดูวิธีการเล่น GeForceNOW บน iPad กันดีกว่าครับ อย่างแรกเลยก็คือหลังจากที่เราเชื่อมต่อกับจอย GeForceNOW ขึ้นมาได้เลย ก็ขึ้นเป็นของ NVIDIA แล้วนะครับ อันนี้คือเนื่องจากว่าผมผูกเกมไว้กับ Epic Game Store นะครับ อันนี้คือเกมที่ได้เสียตังค์ซื้อไปแล้วนะครับ เราก็เลือกเล่นได้เลยนะครับ หลังจากที่สมัครสมาชิกจ่ายเงิน สามร้อย บาทไปแล้วนะครับ ดำเนินการต่อครับ รอแป๊บเดียวครับ อ่า เซิร์ฟเวอร์ของเราพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็กดดำเนินการต่อ มันก็จะไปเปิด Epic Game Launcher ขึ้นมานะครับ ก็กำลังเปิดเกม Watch Dogs สอง ขึ้นมานะครับ อ่า ที่เห็นนะครับก็คือเป็นการเล่นแบบ Cloud Gaming เนาะ iPad เล่นเกมคอมพิวเตอร์นะครับ ผ่านระบบ Epic Game Store ของ GeForceNOW นะครับ The Way Statement นะครับ โอเค ก็เล่นได้เลยนะครับ โอเค ผมก็สามารถที่จะกดเล่นได้เลยนะครับ อยากให้สังเกตครับว่าภาพในเกมมันคือลื่นมากๆเลยนะ อันนี้คือภาพในเกมจริงๆ สดๆนะครับ อันนี้ที่ผมเล่นอยู่ก็คือ Watch Dogs สอง นะครับ สังเกตว่าผมกำลังบังคับเกมอยู่จริงๆนะครับ
โดยในส่วนของคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปสอนการสมัครใช้ GeForceNOW กันครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามช่อง TikTok นี้กันไว้นะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ